นี่นะคะทิวลิป จะมีสีเหลือง ดูวิวเขานะคะ วิวเขาสวยมาก วันนี้ไม่มีแดดเลย คนมาเยอะอยู่นะคะ เขาก็เอาฟางมาทำเป็นในนี้น่ารักดี นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิว คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะคะ แต่ว่าดอกไม้ ก็คนเขาถอนไปกันนะคะ เพราะว่าที่นี่จะมีเขาเรียกอะไรอะเขาจะขายดอกหนึ่งดอก 1.50 ยูโรต่อดอกนะคะเห็นไหมเขาก็มีกล้องนะ ถ้าใครแบบว่าไปเหยียบไปย่ำฝั่งทางนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสีแดง นี่นะคะ แค่วิวเขาก็กินขาดละ วิวเขา นี่นะคะ วิวเขาอันนี้ก็จะเป็นตะกร้าที่เขาให้มาเก็บดอกไม้นะคะ เราก็จะเก็บใส่ตะกร้านี้ไป แล้วก็ไปคิดตังค์ด้านหน้านู้นนะคะฝั่งทางนี้ นี่นะคะ วันนี้ไม่มีแดดนะเดี๋ยวเราจะเลือกดอกไม้นะคะ 7 ดอก นี่นะคะ เราก็จะพาเดิน แต่ว่าดอกไม้มันเริ่มเขาเรียกอะไร มันเริ่มจะร่วงแล้วนะคะ เพราะว่าคนก็มาเก็บ นี่ คนก็มาเก็บเยอะเนาะ แล้วดอกไม้มันเริ่มใกล้จะหมดอายุแล้วอะ่ะ มันก็จะไม่ค่อยมีเยอะขนาดตอนที่เคยพาไปฟาร์มก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกฟาร์มนึงนะคะ นี่ จะเป็นอีกฟาร์มนึง ก็จะมีหลากหลายสีเหมือนกัน นี่นะคะ พอเราได้ดอกที่ถูกใจเราก็ถอนนะคะ ไม่รู้เขาให้ถอนหรือเปล่านะ <laughs> นี่นะคะ เราได้2 ดอกแล้ว นี่นะคะ ก็จะมีรถไฟผ่านมาด้วย
Bella.
นี่นะคะ สวยมากเลยดอกไม้
Mi fai un sorriso.
แต่มันเหี่ยว
Guarda.
นี่นะคะ เราก็เก็บได้4 ดอกแล้ว โดยมากดอกเขามันจะเริ่มบานแล้วนะคะ มันก็เลยแบบมีเหี่ยว แล้วก็ดอกมันเริ่มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วนะคะ มันหมดอายุของเขาเนาะ ดูเขานะคะภูเขา วิวสวยมากเลยนี่นะคะนี่นะคะ เราก็เก็บได้7 ดอก เจ็ดดอกนะคะ นี่ วิวสวยมาก แต่วันนี้ไม่มีแดดเนาะ นี่นะคะ ที่เราเก็บมาเมื่อวานนี้ <laughs> ดอกมันเริ่มใกล้จะเหี่ยวแล้ว เราไปช้าไป